นี่ แล้วก็พลิกไป ถ้าไฟที่มันพอดีขนมมันก็จะออกมาสวย สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านป้าจันสร้างอาชีพนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำขนมบ้าบิ่นกันนะครับ เป็นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนผสมเนื้อเผือกด้วยนะครับ เป็นสูตรที่เราใช้ขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ หนึ่งเมนูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ผสมแป้งด้วยแป้งสำเร็จรูปทำขนมบ้าบิ่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะวอร์มกระทะไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกเรามาผสม ในส่วนของ แป้งทำขนมบ้าบิ่นกันเลยนะครับ เราจะใช้เป็นแป้งทำขนมบ้าบิ่นสำเร็จรูปนะครับ ของบ้านป้าจันสร้างอาชีพตัวนี้นะฮะ ในการทำขนมบ้าบิ่นนะ ในสูตรนี้แหละครับ เราจะแบ่งครึ่งถุงนะ นี่ผมตัดแบ่งไว้แล้ว ก็คือแป้งสำเร็จรูปห้าร้อยกรัมนะครับ มะพร้าวขูดนะครับ มะพร้าวเราจะขูดเป็นฝอยอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมะพร้าวเนื้อมะพร้าวทึนทึกนะครับ เป็นมะพร้าว อ่า ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะ เป็นมะพร้าวทึนทึกที่เขาเอาไปใช้ทำน้ำกะทินะครับ แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่ได้แก่ขนาดแบบเอาไปทำเป็นน้ำกะทินะ มันเป็น เขาเรียกว่าเนื้อทึนทึกนะ เออ มันจะมีความอ่อนอยู่ อ่อนนะครับ ตัวเปลือกของกะลาเนี่ยมันจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เราจะใช้มะพร้าว อ่า ครึ่งกิโลนะครับ ขูดให้เป็นเส้นประมาณครึ่งกิโลนะ เนื้อเผือกครับ เนื้อเผือกที่เราจะใช้นะครับ อันนี้คือผ่านการต้มแล้วนะครับ พอต้มเสร็จ ต้มเสร็จผมเอาไป ไปแบ่งแช่เย็นไว้นะ พอเราจะใช้เราก็เอามาใช้อย่างนี้นะครับ อ่า เป็น เป็นเนื้อเผือกที่ผ่านการต้มแล้วนะครับ ต่อไปน้ำกะทิครับ น้ำกะทิเราใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เป็นน้ำกะทิกล่องนะ นี่เราใช้กะทิกล่องนะครับ หรือใครอยากใช้กะทิสดก็ใช้ได้นะครับ ไม่ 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 ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็อีกอย่างนึงก็คือไข่ไก่นะฮะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ ผมใช้เบอร์สามนะฮะ อันดับแรกนะ เอาตีไข่ลงในแป้งเลยนะครับ ผสมไข่ลงไปเลยนะฮะ ผสมน้ำกะทินะครับ ค่อยๆผสมลงไปนะ ผมกลัวว่าแป้งมันจะฟุ้งนะครับ ทำเบาๆนะครับ เนี่ย ค่อยๆคนนะครับ คนให้ ให้เข้ากันเลยนะครับ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะฮะ ให้เข้ากันเลยนะ ครับ สีก็จะออกประมาณนี้นะครับ นะฮะ ความหนืดก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูที่เนื้อเผือกนะครับ เนี่ยฮะ เนื้อเผือกเราจะ เราจะทำให้มัน นี่ค่อนข้างละเอียดหน่อยนะ บี้ก่อน มันเป็นก้อนอยู่นะ อันที่เป็น อันที่เป็นอย่างเงี้ยก็เก็บออกก็ได้นะครับ หรือจะใส่ไปเลยก็ได้ครับ มันไม่เป็นไรนะ เผือกนี่เป็นเผือกต้มแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้นะครับ พอเราจะใช้เราก็เอาออกมาไว้ข้างนอกครับ ให้มันหายเย็นก่อนแล้วค่อยเอามาใช้นะ เผือกแต่ละฤดูกาลมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะ มีแบบเนี้ย อืม เราก็พยายามเก็บออกนะครับ บี้เข้าไป นี่ฮะ ไม่ต้องไปปั่นก็ได้นะครับ เพราะถ้าปั่นมันจะ มันจะละเอียดเกินไปนะ เวลากินเข้าไปมันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเนื้อเผือกนะฮะ เนี่ย ก็ใส่ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เผือกลงไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะ ผสมนะครับ อ่า ผสมเข้ากันอย่างนี้แล้ว ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะ เราก็จะเอาแป้งนะครับ ที่เราผสมเผือกผสมน้ำกะทิผสมไข่แล้วเทลงไปในมะพร้าวนะครับ ไอ อย่างเงี้ยเวลาเราจะเราจะไปย่างขายแล้วค่อยเทผสมกันก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อแบบว่ารักษาความสดของมะพร้าวนะฮะ อ่ะ แต่ถ้าใครแบบว่า เตรียมของแล้วก็ นำไปจัดร้านขายเลยเงี้ยก็ผสมไว้เลยก็ได้นะครับ ผมผสมเข้าไปเลยนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราก็ ใช้ช้อนก็ได้นะครับ ใช้ช้อนคนก็ได้นะครับ ใช้ช้อนแบบว่า คนเขาเบาๆเข้าด้วยกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ การผสมแป้งทำขนมบ้าบิ่นนะ เอาแป้งกับมะพร้าวผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรารอกระทะร้อนแล้วก็จะมา ย่างขนมบ้าบิ่นกันนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นไอเดียเนาะ ที่จริงการย่างขนมบ้าบิ่นอ่ะ มีทั้งใส่พิมพ์แล้วก็ไม่ใส่พิมพ์นะ เราจะใช้เตาเนยกรอบก็ได้ เตาโตเกียวก็ได้ เตาสเต็กก็ได้นะครับ หลังจากที่เราผสมแป้งแล้วนะครับ แล้วทีนี้เรา จะมาย่างขนมบ้าบิ่นกันนะครับ โดยการวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะ การเตรียมกระทะก็เหมือนกับ การทำขนมโตเกียวขนมเนยกรอบเลยนะครับ คือต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะ แล้วค่อยมาใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันพืชนะฮะ น้ำมันปาล์มนะ หรือน้ำมันพืชอันไหนก็ได้ครับ แล้วก็ผ้าเช็ดให้แห้งครับ ผ้าเช็ดให้แห้ง แล้วทีนี้เราก็จะรอก่อน หลังจากที่เราเช็ดน้ำมันเสร็จเราจะรอประมาณ สองนาที สามนาทีอย่างเงี้ยครับ ให้น้ำมันเขาแห้งก่อนนะ ถ้าเรา ถ้าเราย่างตอนนี้เลยอะครับ มันจะติดกระทะนะ ขนมมันจะติดกระทะนะครับ ถ้าเราย่างเลยนะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ครับ ก็หลังจากที่เรา ทาน้ำมันแล้วนะครับ เราก็ปล่อยให้น้ำมัน ร้อน สักประมาณหนึ่ง สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ สองถึงห้า นาทีนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มย่างขนมได้แล้วนะครับ ก็พยายามดูนะครับว่าให้ให้น้ำมันมันค่อนข้างแห้งนะ เพราะว่าถ้า ถ้าน้ำมันมันชุ่มๆเนี่ย มันจะมันจะติดกระทะนะครับ ที่ผมเคยทำนะ แต่ถ้าน้ำมันมันร้อนแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ย่างได้เลย นี้เราจะมาลองย่างดูนะครับ วิธีการย่างของผมเนี่ย ผมใช้เตาเนยกรอบเลยนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนเนี้ยนะครับ เป็นตัวตวงเอานะ ใช้ช้อนกินข้าวของเราเนี่ยเป็นตัวตวงนะครับ ซึ่งวิธีการขายแบบนี้ผมว่ามันมันง่ายนะ มันไม่ต้องมีแม่พิมพ์อะไรนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะ ผมก็จะตวงอย่างนี้นะครับ ตวงประมาณนี้นะ ก็วางลงไปตรงช่อง นี้นะครับ แล้วก็พยายามตะล่อมให้มันค่อนข้างกลมนิดนึงนะครับ เวลาเราไปขายแล้วก็ ค่อยๆย่างไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะ นี่ครับ ก็ตักเนื้อเผือกเนื้ออะไรใส่ไปด้วยครับ นี่ อย่างนี้นะฮะ นี่ก็ทำให้ดูประมาณนี้เนาะ อ่า ทำให้ดูประมาณนี้นะครับ เราก็จะดูจนกว่า อ่า น้ำที่อยู่ตรงนี้มันจะแบบข้นนะ จะข้นแห้งนะครับ เราค่อยจะพลิกกลับด้านนะฮะ พยายามใช้ไฟที่มันพอดีเนาะ ถ้า ถ้าไฟแรงเกินไปนะครับ ขนมมันจะแบบ มันจะข้างล่างมันจะไหม้ แต่ข้างบนมันยังไม่แบบว่า ยังไม่ ยังไม่เป็นก้อน ยังไม่เหนียวอ่ะ มันยังเป็นน้ำอยู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าไฟอ่อนไปมันก็จะ มันจะค่อนข้างทำให้ขนมกระด้างนะ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นะ ใช้ประสบการณ์นะครับ พอเราทำไปเรื่อยๆ เราก็คอยสังเกตเอาครับว่า เออ ขนม ขนมมันลักษณะเนี้ย มัน มันโอเคไหมอะไรเงี้ยครับ ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ นี่ นะครับ กระทะผมค่อนข้างเหนียวนะครับ เพราะผม ผมน่าจะรีบลง ลงบ้าบินย่างเร็วไปหน่อยนะครับ ไอ้เกียงนี้เราก็ ก็รับคมเหมือนกันนะครับ เกียงเนี้ย เกียงที่เราใช้แคะรับคมเหมือนทำเนยกรอบเลยนะ ใช้อุปกรณ์เดียวกันได้เลยนะครับ ถ้ามันเหนียวเราก็เขี่ยอย่างเงี้ยเอาฮะ วนๆเข้าไปอย่างเงี้ย นี่ฮะ อ่า อย่างนี้นะครับ วิธีการแก้ขนมเหนียวติดกระทะ เราก็ใช้ไข่แดงทาได้เหมือนกันนะ ไข่แดง ไข่นกกระทาอย่างเงี้ย ทาได้เหมือนกันนะครับ จะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกียงตรง นี่ฮะ ก็กดลงไป ถ้าไฟที่มันพอดีขนมมันก็จะออกมาสวยอย่างเงี้ยนะครับ เหลืองๆ สีมันจะสวยงามนะครับ แล้วก็ย่างจนเหลืองแบบนี้ทั้งสองข้างนะ แล้วค่อยเอามาพักที่ตะแกรงนะครับ ถ้าเราทำเต็มเตานะ ถ้าเราทำเต็มเตานะครับ คือเราย่างย่างย่างเสร็จพอพลิกด้านหนึ่งเราเราสามารถที่จะเขี่ยไป เนี่ยไปไปไปอุ่นอย่างเงี้ยได้นะ เนี่ยไปอุ่นแบบเนี้ยนะครับ ไปอุ่นบนกระทะแบบเนี้ย เขี่ยให้เขาเบียดเบียดกันได้ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะย่างย่างเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้เราก็ เราก็อุ่นไปจนเขาสุกนะครับ พอมีคนมาซื้อเราก็หยิบขายได้ ถ้าถ้าสมมติว่าตรงนี้มันสุกแล้วเราเอามาพักที่ ที่ตะแกรงที่เราที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่ โอ้ นี่ฮะ ด้านในของขนมนะครับ ที่มันสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ด้านในของขนมที่สุกแล้วก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราบีบออกไปมันจะไม่มีน้ำออกมานะครับ มันจะเป็นเหนียวๆแบบนี้นะ อันนี้คือสุกแล้วครับ พร้อมที่จะขายให้ลูกค้าแล้วนะ นี่ฮะ บีบเข้าไปจะไม่มีน้ำเลยนะครับ มันจะเหนียวเลยนะ โอเคครับ เนี่ยครับ ขนมบ้าบิ่น จากแป้งสำเร็จรูปนะครับของเราก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีความหอมของเผือกนะครับ แล้วก็เนื้อมะพร้าวมันจะแบบ หนุบๆนะครับ มันจะไม่ใช่มะพร้าวอ่อนที่แบบ กินแล้วมัน กัดเข้าไปแล้วมันเป็นแบบเนื้อมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะมีความหนึบๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของเผือกเนาะ ซึ่ง ผมว่ามันก็โอเคนะครับ ลงตัวดี อร่อย ครับ ใครสนใจ ทำขนมบ้าบิ่นนะครับ โดยใช้แป้งสำเร็จรูปของเราก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่เพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปแค่นี้ครับ เดี๋ยว ผมจะพยายามทำคลิปทำขนมมาฝากแฟนเพจเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ